นี่คือชายคนที่นิตยสารฟอร์บได้จัดอันดับให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน ชายคนที่แฮกคอมพิวเตอร์เป็นตั้งแต่อายุ สิบสาม และเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ชายคนที่ครองสถิติรวยที่สุดในโลกทั้งหมดมากถึง สิบแปด ปีเต็ม ชายคนที่รู้จักพอในชีวิตการงานและความมั่งคั่งแล้ว ต่องานการกุศล ด้วยอุทิศตนทุ่มเทเพื่อคนอื่น ชายผู้บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลจนติดตลาดโลก ชายคนที่เรียนเก่งแต่เรียนไม่จบ และลาออกจากการเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อร่วมก่อตั้งบริษัท ชายคนที่ ไอ บี เอ็ม จ้างเขียนโปรแกรมในราคาสูง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ในหลายสิบปีที่แล้ว ถือเป็นเงินมหาศาลมากเลยนะ ชายคนนี้เขาคือบิล เกตส์เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในซีแอตเทิลวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาคุณพ่อของเขาชื่อวิลเลียมเฮนรี่เกตคุณแม่ของเขาชื่อแม็กเวลล์ พ่อของเขาเป็นทนายความคนที่เก่งกาจหาตัวจับยาก ส่วนแม่เคยเป็นครูและต่อมาได้กลายเป็นผู้บริหารในบริษัทการเงินและองค์กรการกุศล เริ่มวีรกรรมแสบๆ บิลเกตเขาเริ่มเรียนหนังสือที่เล็กไซสคูล และเริ่มให้ความสนใจในเรื่องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็ก ในวัยเพียง สิบสาม ปีประมาณม สอง เขาได้เห็นโปรแกรมตัวแรกอยู่บนคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนและสนใจมาก เขาสนใจเครื่องคอมพิวเตอร์มากถึงขนาดยอมโดดเรียนไปแอบเล่นคอมพิวเตอร์กับเพื่อนซี้พอลเอเลน ซึ่งต่อมาก็คือผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft ปกติทางโรงเรียนจะกำหนดให้นักเรียนเล่นคอมพิวเตอร์แค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ทั้งสองก็แอบแฮกเข้าไปเปลี่ยนระบบเวลาให้พวกเขาได้เล่นแบบไม่จำกัด จนระบบล่มหลายต่อหลายครั้งรวมถึงแก้ตารางเรียนของนักเรียนหญิงหน้าตาดีให้มาเข้าเรียนตรงกันกับพวกเขาด้วย วีรกรรมครั้งนี้ทำให้เขาโดนสั่งห้ามเล่นมันอีกแต่ยังยังไม่หยุดทั้งคู่เขาติดต่อไปที่บริษัทเจ้าของคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเช่ามาเพื่อบอกข้อบกพร่องต่างๆของระบบจนทำให้พวกเขาสามารถแฮกได้เพื่อขอแลกเปลี่ยนกับการที่พวกเขาจะกลับเข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อีกครั้งว้าวแฮกเกอร์ผู้มีศีลธรรม ต่อมาในช่วงมัธยมปลายเขาและเพื่อนก็เริ่มพัฒนาระบบบัญชีเงินเดือนของโรงเรียน ในขณะที่เขามีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเขาได้ร่วมกันก่อตั้งกิจการกับพอลและเลนที่เรียกว่า Traf-O-Data ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มเก็บข้อมูลบนถนน และวิเคราะห์ข้อมูลให้กับวิศวกรการจราจรแต่สุดท้าย ไม่ประสบความสำเร็จขาดทุนไปราว สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ เขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผลการเรียนของบิลเกตนั้นเป็นที่สุดจริงๆ เขาทำคะแนนได้ หนึ่งจุดห้า ห้าเก้าศูนย์ คะแนนจากทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คะแนนในการสอบแซดเขาทำคะแนนได้ดีขนาดนี้แต่กลับเลือกปฏิเสธ มหาวิทยาลัยระดับโลกเลือกไปเรียนกฎหมายตามพ่อที่เป็นทนายความแต่ในเวลาว่างจากการเรียนเขามักจะใช้เวลาจดจ่ออยู่กับเรื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาชอบ ถึงจะไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยฮาวาดาแต่ให้หลัง สามสิบสอง ปีในปี สองพันเจ็ด เขาก็กลับไปรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยฮาวาดา ในปีเดียวกันนั้นเขาก็ลงทะเบียนเรียนต่อที่วิทยาลัยวดูเขาจะเป็นคนคลั่งไคล้คอมพิวเตอร์เสียมาก เพราะเขาใช้เวลาส่วนใหญ่คลุกคลีอยู่กับคอมพิวเตอร์มากกว่าการเรียนหนังสือด้วยซ้ำไป บิลเกตเห็นแสงสว่างแล้วว้าว มันจ้ามาก มันจ้ามากนี่แหละอนาคตเรา มีครั้งหนึ่งเขาได้อ่านเจอเรื่องราวของไมโครคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Altair Basic แปดแปดศูนย์ศูนย์ ในบทความของนิตยสาร Popular Electronics Altair Basic คือภาษาโปรแกรมระดับสูงภาษาแรกที่ใช้กับไมโครคอมพิวเตอร์ตัวเขาเองแน่น เรื่องการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วเขาเลยมองว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจ เพราะคอมพิวเตอร์กำลังจะได้รับความนิยมในวงกว้าง เพราะจะมีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นก่อนๆที่มีขนาดใหญ่และใช้ยากและที่สำคัญเลย สิ่งที่คอมพิวเตอร์ขาดไม่ได้ก็คือซอฟต์แวร์หรือระบบปฏิบัติการ ที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งของผู้ใช้ว้าวมากฉลาดจริงๆ บิลเกตและพอลแอลเลนชวนการติดต่อไปที่บริษัทมิตส์ซึ่งเป็นเจ้าของเครื่อง Altair Basic แปดแปดศูนย์ศูนย์ และโมว่าตนเองมีโปรแกรมที่ใช้กับมันได้ดีมาก ทั้งที่ยังไม่ได้เขียนเลยเหตุนี้เองเขาเลยถูกชวน ให้ไปร่วมงานในบริษัท ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บิลเกตเขายังเรียนอยู่แต่ในหัวนี่หมกมุ่น แต่คอมพิวเตอร์จนพรเอ่ยปากว่าคุณรักมันมาก ก็ออกมาทำมันเลยสิเขาทั้งสองก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัท Microsoft ขึ้นมา ในวัย ยี่สิบเอ็ด ต้องตัดใจลาออกจากการเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อร่วมก่อตั้งบริษัท ในช่วงแรกๆนั้นพวกเขาได้ทำการปรับภาษาในการเขียนโปรแกรมยอดนิยมต่างๆ ให้ลงมาใช้งานบนไมโครคอมพิวเตอร์ให้ได้จุดนี้เองทำให้เป็นการพิสูจน์ได้ว่าคอมพิวเตอร์ของ Microsoft นั้นสามารถใช้เขียนโปรแกรมเพื่อระบบต่างๆได้ดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผลงานของเขาก็เข้าตา ไอ บี เอ็ม พวกเขาได้รับการท้าทางจากบริษัท ไอ บี เอ็ม เพื่อให้เขียนตัวแปลภาษาเบสิกเพื่อบรรจุลงในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในแบรนด์ของบริษัท ไอ บี เอ็ม แต่เขาก็ไม่หยุดพัฒนา Microsoft ยังเขียนระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เรียกว่า พี ซี DOS พวกเขาเขียนซอฟต์แวร์ตัวนี้ส่งมอบให้บริษัท ไอ บี เอ็ม แลกกับค่าธรรมเนียมสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ทำให้ ไอ บี เอ็ม ขายดีถล่มทลายเมื่อเจ้าอื่นรู้ก็แห่กันมาสิครับรวย เละเลยคราวนี้ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Microsoft ได้เปิดจำหน่ายซอฟต์แวร์ชื่อ Microsoft Windows ซึ่งมันอยู่บนพื้นฐานของระบบ Microsoft ดอส ในเดือนสิงหาคมของปีถัดมา Microsoft ได้ทำสัญญากับบริษัท ไอ บี เอ็ม เรื่องการแย่งระบบปฏิบัติการใหม่ ซึ่งเราเรียกว่า โอ เอส สอง สิบสาม มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก บิลเกตได้นำพา Microsoft เข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ได้สำเร็จ หลายปีมา Windows เป็นระบบปฏิบัติการยอดนิยมของบุคคลทั่วไป มันเข้าครอบครองตลาดคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเรียกได้ว่าคอมพิวเตอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกกลายเป็นของ Microsoft ไปแล้ว ด้วยส่วนแบ่งการตลาดที่สูงขนาดนี้ ทำให้บิลเกตประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างสูง ไม่ใช่จะเพียงบิลเกตคนเดียวที่ร่ำรวยในครั้งนี้แต่ผู้ถือหุ้นรายต่างๆของ Microsoft ก็พากันอู้ฟู่มั่งคั่งเต็มไปหมด บิลเกตคือบุคคลที่รวยที่สุดในโลกต่อเนื่องกัน สิบสาม ปีและหากรวมถึงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่เขากลับมาทวงตำแหน่งได้อีกครั้งรวมแล้วเขาครองสถิติรวยที่สุดในโลกทั้งหมดมากถึง สิบแปด ปี ยังไม่จบเพียงเท่านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า Microsoft เดินหน้าเปิดตัวโปรแกรมสำนักงานชื่อ Microsoft Office โปรแกรมในชุดนี้ชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ใช้เช่นโปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Microsoft Excel โปรแกรม Microsoft PowerPoint และอื่นๆ นับเป็นการจัดชุดโปรแกรมมาเพื่อให้ทำงานได้อยู่ในที่เดียวทั้งหมด ถ้าเป็นยุคนี้คงเรียกว่าจักรวาลของ Microsoft ความสำเร็จในรอบนี้ดูเหมือนจะทำให้ Microsoft Office กลายเป็นผู้ผูกขาดในคอมพิวเตอร์บุคคลไปซะแล้ว ความรักของบิลเกต บิลเกตได้พบกับเมรินดาเฟรนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เธอคือผู้หญิงสาวสวยที่ทำงานใน Microsoft เขาและเธออายุห่างกัน สิบ ปีเขาและเธอได้สมรสกันที่เกาะฮาวายในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในขณะนั้นบิลเกตมีอายุ สามสิบแปด ปีและเมรินดามีอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปี ต่อมาเขาและเธอก็มีบุตรด้วยกัน สาม คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Microsoft ก็ได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการเป็นเวอร์ชั่นแรกของ Microsoft เองในนาม Windows เก้าสิบห้า มาถึงจุดนี้เชื่อว่าใครหลายคนคงเกิดทัน และได้ใช้มันนั่นแปลว่าคุณต้องมีอายุไม่น้อยกว่า สี่สิบ แน่นอน Microsoft ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และทยอยเปิดตัว Windows รุ่นใหม่ๆ เช่น Windows สองพัน Windows เอ็กซ์ พี และ Windows Vista ห้วงเวลาแห่งการสูญเสียและจุดเริ่มต้นของการให้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แม่เขาจากไปจากโรคมะเร็ง ทำให้เขาเสียใจอย่างมากระดับสติแตกครั้งหนึ่ง เขาถูกตำรวจเรียกให้หยุดรถหลังขับรถด้วยความเร็วสูง แต่การสูญเสียแม่ก็ผลักดันให้เขาหันมาทำงานการกุศลมากขึ้น ตามความตั้งใจที่แม่ฝากเอาไว้กับเขาผ่านจดหมายที่เขียนถึงลูกสะใภ้เมลินดาเกตส์ในงานแต่งงานว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ หลังจากนั้นอีกหกเดือนแม่อีก็เสียชีวิต บีบริจาคเงิน สิบ ล้านดอลลาร์ให้กับมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เพื่อจัดตั้งทุนการศึกษาในชื่อแมรี่เกตส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐฟ้อง Microsoft ต่อศาลในข้อหามีพฤติกรรมต่อต้านการแข่งขันในตลาดหรือผูกขาดตลาดจากกรณีที่ Microsoft จำหน่ายเว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer ไอ อี พ่วงไปกับระบบปฏิบัติการ Windows ที่เป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก ต่อมาในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศาลได้ตัดสินให้ Microsoft ต้องแยกขายระบบปฏิบัติการและเว็บเบราว์เซอร์รวมถึงซอฟต์แวร์อื่นๆ ที่ไม่ใช่ระบบปฏิบัติการออกจากกันเขาถูกสั่งให้จ่ายค่าปรับต่อคณะกรรมาธิการยุโรปที่ตัดสินว่า Microsoft มีพฤติกรรมละเมิดมาตรฐานด้านความสามารถในการแข่งขันโดยต้องจ่ายค่าปรับมากถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ลงจากตำแหน่งส่งไม้ต่อ ในปี สองพัน เดือนมกราคมยูเคตประกาศลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Microsoft อย่างสง่างาม แต่เขาก็ยังรักในงานที่ทำจึงสร้างตำแหน่งให้ตัวเองในนามหัวหน้าสถาปนิกซอฟต์ของ Microsoft แต่ยังคงตำแหน่งประธาน Microsoft ทั้งนี้ในส่วนในงานด้านอื่นๆนั้น เขาค่อยๆถ่ายโอนให้กับ ซี อี โอ คนใหม่ต่อไป ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ เขาก็ประกาศอำลาตำแหน่งประธาน Microsoft อีกครั้ง และผันตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีให้กับ ซี อี โอ คนใหม่ บิลเกตและภรรยาของเขาได้รับรางวัลสูงสุดที่มอบให้พลเรือนในระดับ สาม ในด้านการทำงานเพื่อสังคมในประเทศอินเดีย ในปี สองพันสิบหก ประธานาธิบดีบารักโอบามามอบเหรียญเชิดชูเกียรติ ซึ่งเป็นเหรียญแห่งน่าชื่นชมในการอุทิศตนเพื่อแก่กุศล แนวคิดบิลเกต ความสงสัยเป็นกุญแจสำคัญของผู้นำในการแสวงหาความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และมันก็ได้พิสูจน์มาหลายครั้งตลอดชีวิตของเขาว่าการมีความรู้ไว้เต็มกระเป๋าช่วยให้เขาเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตลอดช่วงที่เขาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท Microsoft ลำดับความสำคัญ สำคัญหรือไม่สำคัญ และตัดสินใจได้ว่างานใด เร่งด่วน หรือไม่เร่งด่วน จากนั้นต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์เพราะแน่นอนว่าใครๆก็รู้หลักการของว่าสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนคือสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกแต่บทที่จะต้องทำจริงๆหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ยากการฝึกฝนเป็นประจำจะช่วยให้เรารู้และตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ขอคำคมๆหน่อยครับ มันก็ดีนะที่จะยินดีกับความสำเร็จแต่ที่สำคัญกว่าคือบทเรียนแห่งความผิดพลาด การเฉลิมฉลองความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการใส่ใจบทเรียนจากความล้มเหลว นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการเข้าสู่โลกธุรกิจ เนื่องจากธุรกิจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในอีกสิบปีข้างหน้ามากกว่าที่เคยเปลี่ยนแปลงมาในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ลูกค้าที่ไม่พึงพอใจที่สุดของคุณคือแหล่งเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ทรัพย์สินทางปัญญามีอายุการเก็บรักษาเท่ากับกล้วย กฎข้อแรกของเทคโนโลยีใดๆที่ใช้ในธุรกิจก็คือการใช้ระบบอัตโนมัติกับการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพประการที่สองการใช้ระบบอัตโนมัติกับการดำเนินการที่ไม่มีประสิทธิภาพจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบคุณ ไอ เอ็น ซี ดอท คอม และ บเรนิโค ดอท คอม และ ฟินามินา ดอท คอม และ บิสซิเนสอินไซเดอร์ ดอท คอม และ มันนี่บัฟฟาโล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และ Wikipedia